สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าเพจโปรฟอร์ด by บอลทุกท่านเลยนะครับ วันนี้บอลมีส่งมอบรถหนึ่งคันเนาะก็จะมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูนะครับรถรถที่อยู่ด้านหลังบอลนี่เองเลยนะครับ เป็นในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที Cab Auto สีน้ำเงินคันนี้เลย คันนี้ลูกค้าเลือกแต่งในสไตล์ของลูกค้าเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวบอลจะบอกว่ามีแต่งอะไรบ้าง เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกแต่งเป็นชุดแต่งหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ดีไซน์มาสวยๆแบบนี้เลยเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวอักษรหน้า F O R D นะครับ เป็นตัวสีน้ำเงินลูกค้าเลือกตัดเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับ อ่าสกู๊ปฝากระโปรงลูกค้าเลือกเป็นทรงแรดนะครับ ภาษาเซลล์เรียกง่ายๆคือทรงแรดนะครับ เป็นแรดสีน้ำเงินนะครับผม แล้วอีกหนึ่งจุดเด่นเลยนะครับที่ลูกค้าเลือกนะครับ อันนี้บอลแต่งตามใจลูกค้าเลย อันนี้เลยครับไฟหน้า Mustang ลูกค้าเลือกเป็นไฟหน้า Daytime Running แบบเส้นตรงนะครับ มีขีดสามขีดแล้วก็ไฟไฟวงแหวนวงกลมนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้จะให้มาพร้อมกับคิ้วล้อ หก นิ้วแบบนี้เลยนะครับ เป็นชุดที่อยู่รวมในชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider เลยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตรงยางนะครับ ลูกค้าเลือกยางเป็นยางดันลอปนะครับ แล้วก็ใส่คู่กับล้อทอนะครับ ตัวนี้สวยงามออกแบบมาได้เข้ากับสีฟ้ามากๆเลยตรงนี้นะครับผม อีกหนึ่ง จุดเด่นที่บอลอยากนำเสนอเลยนะครับ คันนี้คือสติกเกอร์ ลูกค้าเลือกลายสติกเกอร์เป็นลายแรดตาแดงๆแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ ต้องบอกว่าเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะครับ ออกมาได้โฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะครับ มาพร้อมกับตัว roll bar ของ Outlander เป็น roll bar แขนยาวนะครับคันนี้ก็เข้ารูปสวยงามนะครับ อีกหนึ่งอย่าง ยังไม่หมดเท่านี้ อันนี้คือลูกค้าแบบขอบอกว่าต้องบอกว่าจัดเต็มมากๆเลยคันนี้คือไฟท้ายรูปตัว C แบบนี้เลยครับ อันนี้เป็นไฟท้ายตัว C โฉมใหม่เลย เป็น แอล อี ดี นะครับคันนี้เวลาเปิดมาก็จะมีไฟวิ่งเป็นตัว C อย่างนี้เลยคันนี้นะครับ ไฟของเราทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายมีการรับประกันนะครับ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ด้านหลังมาพร้อมกับ ตัว กันชนท้ายแขนโอบของ Outlander เช่นเดียวกันมีห่วงเหล็กให้สองห่วงนะครับ สามารถลากจูงได้จริงนะครับ ตรงนี้มาพร้อมกับตัวฝาครอบท้ายแบบแขนดาบนะครับ มันก็จะเข้ารูปกับตัวสติกเกอร์ แล้วก็ตัวครอบนะครับ ทั้งหมด ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ตอนนี้ทาง Ford New Era Sales สมุทรปราการของเรานะครับ ก็มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลือกหลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นโปรดอกเบี้ยต่ำโปรช่วยดาวน์โปรส่วนลดตัวรถลูกค้าอยากได้แต่งแบบไหนแจ้งกับทางน้องเซลล์ของเราได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนี้มีเรื่อยๆเนาะถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็ ติดต่อบอลมาได้นะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้เลย หรือติดตามบอลได้ที่เพจโปรฟอร์ด by บอลนะครับ ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บอลด้วยนะครับ แล้วก็ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับโปรโมชั่น แล้วก็อยากแต่งรถแบบไหนสอบถามข้อมูลเครดิตยังไงบอลปรึกษาให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เดี๋ยวบอลจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ติดตามบอลได้ที่เพจโปรฟอร์ด by บอลนะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอหน้าบอลจะพามาดูเจ้าตัวฟอร์ดรุ่นไหนยังไงก็เดี๋ยวติดตามได้ที่เพจโปรฟอร์ด by บอลนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ